หลังจากใช้รถมาปีกว่าๆนะครับ วันนี้ จะมารีวิว ที่เก็บของ รีวิวของที่มีในรถนะครับ ตอนนี้ โอ้เละเทะมากนะฮะ อันนี้ น้ำยาใส่ใน ที่ล้างกระจกนะครับนะจะช่วยให้มันเนี่ย มันจะใสขึ้น ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ อันนี้ อันนี้มิเตอร์นะฮะ อันนี้แว่น มีอะไรอีก อันนี้น้ำหอมทอมฟอร์ดนะครับ อันนี้เงินนะครับ อันนี้คีย์การ์ดคอนโดนะฮะ ไม่ค่อยได้ไปแล้ว นี่ ช่องใส่ แก้วนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มมา อันนี้ก็ซื้อเพิ่มเหมือนกันนะฮะ ไม่งั้นเสียบยากนะครับ ช่องในนี้อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เยอะแยะไปหมด เซ็นทรัล voucher นะครับหนึ่งร้อย มีกี่ใบไม่รู้นะครับ โอ้ของข้างใน วอลแวร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ GoPro นะฮะ นอนอยู่นี่มาหลายเดือนแล้วครับ GoPro สิบเอ็ดอ่า อะไรอีก แชมพูอันนี้ไปจูโน่มานะครับ นี่ ได้แชมพูมาอันหนึ่ง อะไรอีก อ่ะ นี่ ที่ฉีดมือ นะครับ เอาไว้ มือเปื้อนๆก็ เช็ดๆไปนะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้ช่องลับ อ้าวมีตังค์นะฮะ มีตังค์นิดหน่อย อ่า อันนี้แว่นนะครับ นี่ มีอะไรอีก ข้างหน้านี่โล้นๆนะฮะ ไม่มีอะไร มี อะไรนะ Easy Pass อันหนึ่งนะครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะฮะ รถเกลี้ยงๆ ฟิล์ม ใช้โซลาร์การ์ดนะครับ อืม ก็เย็นใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ หน้าร้อนก็ ตามนั้นครับ โอเค นี่ เป็นรถ โล้นๆของแท้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไร ข้างหลังอย่าไปดูเลยครับ